บัดนี้อ้นศิลปะสิมาลำสมัยเก่าให้พี่น้องฟัง อ้นศิลปะเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้อง อยู่อำเภอ ยางสุมน้อย อยู่บ้านคอนกาบหมู่ 7เด้อครับพี่น้อง อาชีพอ้นศิลปะตอนนี้กัน เป็นไรเถิดไล่แม่ ลงอา ร ขอบคุณครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้อง